สวัสดีค่ะ รับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มื้อนี้มื้อนี้สิพาอั่นแม่ไปไสน้อนงยงนี่เนาะ อย่าขับไวเลยแหละ สะลอเบิ่งแหน่เด้อ ย้านย้านกายเดะ
ไกลล้าน
ย้านกายร้านเดะ น้องนกยูงพาป้าอรมาซอกซื้ออั่น ซื้อดอกไม้ซื้อต้นไม้ค่ะ
อันนี้สถานีตำรวจสว่าง สว่าง สว่าง
อยู่ไสล่ะนี่
จะก็ไปทางพันนานี่
อ๋อ อันนี้แหละไปพันนา
Yes sir.
ถ้าพันฮอดพันนาแล้วก็ฮอดอั่น ขึ้นถนนใหญ่ก็ตรงไปหั้นก็พังโคน
แม่เลี้ยวขวาไปพังโคน
เออ
เลี้ยวซ้ายไปสกล
เออ พังโคนล่ะ
อันนี้อยู่สูงเนิน
บ้านสูงเนิน
มันเลยแล้วว่ะ
บ้านสูงเนิน
นั่นเลยแล้วนะก็สิไกล
อืม
ปกติมาฮอตแล้วนะร้านดอกไม้ยังได้ลบอยู่พี่น้องยังเลยมาแล้วแน่ๆ
หาซอกซื้ออั่น ต้นไม้อั่น ที่เพิ่นนั่นเพาะ ที่เพิ่นเพาะขายนะ เป็นกระถางกระถางอะนะ
ก็นั่นแหละ
สิเอาไปเสียบไปปลูกใส่หน้าบ้านลองเบิ่ง
โอ้ยยังเลยแล้วปกติมันสิ แม่ยังมีอันนี้บ่แม่น
แม่นบ่ บ่แม่น
ยังอีกบ่แม่น
บ่แม่น ดอกอันนี้น่ะเพิ่นก็งามเดะ เฟื่องฟ้า
ธรรมดา
เฟื่องฟ้าหน้าบ้าน เขาเรียกดอกกระดาษนั่นแหละ เรื่องคนไทยเรียกเฟื่องฟ้า
ดูอันนั้นดีกว่าต้นเงินต้นทอง
เฟื่องฟ้าหน้าบ้าน
ไอ้ดอกสีเงินสีทองอะดอกเงินดอกทอง
เออ เออ นั่นแหละ เอาไปปลูกให้มันมีสีมีสันหน่อยหน้าบ้านเราเนี่ยต้นเหลืองๆนี่แม่ก็อยากได้เนี่ย เหมือนอยู่บ้านย่าน่ะ ย่าบอกว่าซื้ออยู่แถวอากาศนะนกยุง
มันก็ไม่รู้มันมีอยู่แต่ว่าไม่รู้มันต้องเข้าไปตรงไหนหรือเปล่ามันก็เหมือนตอน
เออ
เหมือนต้นพวกยูลิตัสแหละตอนที่ไปซื้อเบี้ยไอ้มันมา
อ่า อืม
แต่ว่ามันไม่รู้ไงว่าอยู่ตรงไหน
โทรถามย่าก็ได้ ถ้ามันถ้าไปไกลแล้วเราก็กลับหากลับรถ
ก็ถ้ามันไปถึงต้องเลี้ยวไปสกลเราก็ต้องกลับแล้วเพราะว่ามันสุดแล้วไง
เออ เออ
เป้าหมายติมันอยู่ข้าง
เออ
ใช่ น่าจะแถวๆนี้แหละมันอยู่ในป่านี่แหละ
อ่า
ถ้าไม่
กำลังกำลังหาอัน หมองเพาะอันต้นไม้เพาะดอกไม้อยู่ค่ะคุณ เอฟ ซี เอ้ย ยังบ่ทันได้เจออยู่ค่ะ
อันนี้มาคือแบบไม่มีจุดหมายปลายทางนะ เนี่ย บัวสว่าง นี่เราไม่ค่อยว่ายังบ่เลยดอก
เนาะ
น่าจะยังบ่เลย
ก็ยังไม่ปรากฏเห็นนะน้องนกยุง
ดูไปจนสุดทาง
ตั้งแต่เรานั่งมานะก็ยังไม่ปรากฏเห็นนะ
แม้แล้วรับเลย <laughs> เจ้าน่ะ
เหรอโอ้ มีมีอยู่จังหวะหนึ่งแม่นอนหลับจริงๆแหละ
นั่นแหละ
เข้านั่งในรถแล้วรู้สึกว่าเย็นๆเนาะ ก็เลยงีบเลยค่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถทีไรเป็นหลับ
มาตื่นอีกทีนึงก็ถึงร้านกาแฟ
รถไม่ค่อยเยอะนะวันนี้ก็ ปกติ วันพฤหัสจะมาวันนี้เนาะ
วันพุธ
ฮะ
วันพุธ
พูดบอก
เออ วันนี้วันพุธวันพระวันพระแปดค่ำวันเนี้ย
พูดเหรอแม่แม่นอยู่
ใช่วันพุธเมื่อวานในวันอังคาร
โอ้แม่นอันนี้อยู่แม่
วันนี้วันพุธแหละ
อ๋อ
เมื่อวานแม่โทรคุยกับย่าพาอยู่ แม่ก็เข้าใจว่าเมื่อวานนี้เป็นวันพุธ
พฤหัส วันพุธอ๋อเออวันนี้วัน
ที่ไหนได้ ที่ไหนได้ย่าพาบอกว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เป็นวันนี้แหละพรุ่งนี้
ลงวันลงคืนละพี่น้อง
ค่ะ กำลังหาซื้อต้นต้นไม้นะคะต้นดอกไม้นะคะจะเอาไปปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะคะแต่ก็ยังไม่เจอนะคะ
ปรากฏว่ายังไม่เจอ
ปรากฏว่ายังไม่เจอ ไม่รู้ว่าเลยหรือว่ายังไม่ถึงก็ไม่รู้นะคะแต่ก็มาไกลแล้วนะคะ
อันนี้เปล่าไหมอันนี้ เนี่ยด้านหน้านี่เปล่า หรือว่าอย่างบ่ฮอดอีกอะ บ่แม่น เงียบก่อน ไปค่ะไปเรื่อยๆอ๋อมันยังไม่ได้ผ่านอันนี้สันตนีบ้านนาซอนเวียนบ่ฮอดเลยนะ
บ้านโนนทรายคำ
อ๋อเป
อืม นึกว่าดอกไม้
เป
ที่ไหนได้เปค่ะเป
บ้านดอนกอย
บ้านดอนกอย นี่ละมั้งที่บ้านตะกี้นะ ว่าบ้านดอนกอย นี่ไงนกยุงที่ว่า
แล้ว อุบไปก่อน
ก็ก็ที่เรามานั่นไง
ก็นั่นละ
ก็เส้นทางที่เรามาซื้อก้อนเห็ดวันนั้นน่ะใช่ไหม
ก็นี่แหละแต่ว่ามันสกลนู้นน่ะ
เออ เออ
เส้นทางเดียวกันก็มันเป็นเส้นสกล อุดรสกลพังโคน อันนี้ก็ทะลุนะก็ทะลุนะ
ก็ยังไม่ถึงจุดมุ่งหมายนะคะ กำลังหาซื้อต้นต้นดอกไม้นะคะต้นดอกไม้ที่เขาเพาะไว้นะคะ ป้าออนก็อยากเอาไปปลูก อยากลองเอาไปปลูกที่หน้าบ้านดูนะคะว่า มันจะงามหรือเปล่านะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะคะน้องนกยุงก็ขับมาไกลแล้วนะคะ ก็ยังไม่ถึงเลยหรือว่ากายแล้วก็ไม่รู้นะคะ ขอบคุณคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ที่